คลิปนี้นะครับครูจะพูดถึงในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะครับนักเรียนไฮไลท์คำว่าแยกนิดนึงอ่าแยกตัวประกอบ มันมีความคล้ายคลึงกับการหาตัวประกอบมันต่างกันอยู่นิดนึงเดี๋ยวครูจะอธิบายความต่างให้ฟังเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันก่อนนิดนึงนะนักเรียนครับการแยกตัวประกอบเนี่ยก็คือการเขียนจำนวนนับนะให้อยู่ในรูปของการคูณกันของตัวประกอบเฉพาะก็คือเอาตัวประกอบเนี่ยเฉพาะเนี่ยเอามาคูณกันนั่นเองนะครับวิธีการแยกตัวประกอบหายังไงนะครับใช้การหารยาวนะครับใช้การหารยาวนี่คือ keyword ที่สำคัญมากนักเรียนครับพูดตามครูนะถ้าเกิดเราต้องการหาตัวประกอบให้เรานึกถึงการท่องสูตรคูณใช่ป่ะแต่ถ้าต้องการแยกตัวประกอบนะให้เรานึกถึงการหารยาวนะครับหารยาวนะหารด้วยจำนวนเฉพาะเรื่อยๆนะครับนำตัวหารทั้งหมดคูณกับผลลัพธ์เราก็จะได้การแยกตัวประกอบออกมาแน่นอนนะครับการดูโจทย์เนี่ยนะมันช่วยให้เราเข้าใจสิ่งที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นมากที่สุดนะครับโอเคเราจะแยกตัวประกอบของ ยี่สิบสี่ นะทุกคนก่อนอื่นเลยนะเราเจอเลข ยี่สิบสี่ เนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะเอาเลข ยี่สิบสี่ มาเขียนใหม่ ยี่สิบสี่ เราต้องการหารใช่ไหมและหารของเราเนี่ยมันจะต้องเป็นหารยาวด้วยแบบนี้นะหารยาวนะนักเรียนเลขอะไรหาร ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวนะครับขอเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะเริ่มต้นด้วยที่เลขสองนะครับสอง หนึ่ง สอง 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 สี่อ่าได้แบบนี้นะหารต่อได้อีกนะครับหารต่อได้อีกเอาแม่สองต่อนะครับสอง หก สิบสองนะครับหารต่อได้อีกไหมได้เอาแม่สองต่อสองอะไรสอง สาม หกนะครับหารไปเรื่อยๆจนกว่าตัวสุดท้ายจะเป็นจำนวนเฉพาะนะครับก็คือเลขอะไรเลขสามนะครับเลขสาม เอ แล้วเราจะเอาตัวไหนมาเป็นคำตอบของเราก็คือนักเรียนให้เอาสอง สอง สอง สามตัวเนี้ยมาคูณกันนะครับมาคูณกันครูจะเขียนคำตอบเลยนะอ่ะนักเรียน ยี่สิบสี่ จะเท่ากับอะไรสองคูณสองคูณสองแล้วก็คูณสามนี่แหละเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบยากไหมก็ไม่ยากนะครับก็ไม่ยากเรายังสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปร่างหน้าตามันได้นะครับให้เป็นรูปของเลขยกกำลังนะครับเลขยกกำลังนักเรียนลองดูตามครูตรงนี้นะสองมีอยู่กี่ตัวสองมีอยู่สามตัวเราเขียนแบบสั้นๆที่ทุกคนเข้าใจตรงกันได้ก็คือสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสามหมายความว่าสองคูณกันสามครั้งใช่ไหมอ่ะแล้วก็ยังมีตัวเหลืออีกตัวหนึ่งก็คือคูณสามตัวข้างหลังตรงนี้นะนี่แหละนะครับก็คือการแยกตัวประกอบยากปะไม่ยากนะถัดมามาดูอีกข้อหนึ่งข้อที่สอง สี่สิบห้าอ้าวเขียนสี่สิบห้าเลยทุกคน สี่สิบห้า หารด้วยเลขอะไรดี หารด้วยเลขห้าใช่ป่ะ เลขห้าเป็นจำนวนเฉพาะด้วยนะ ห้าอะไร ห้าเก้าได้สี่สิบห้า ห้าเก้าได้สี่สิบห้า ยังหารได้ต่อ เอาแม่สามหารสามสามเก้า หยุดได้แล้ว เพราะอะไรถึงหยุดได้แล้ว เพราะตัวสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมอ่ะ นักเรียน เราต้องเอาอะไรมาคูณกัน เอาเลขห้า เลขสาม เลขสาม มาคูณกันนะครับ ห้าสิบสี่เนี่ยนะครับ มันคืออะไร มันคือการเอาห้าคูณสามคูณสาม นี่เขียนได้เป็นแบบนี้ เอ เวลาเขียนเนี่ย เขียนให้ดูเรียบร้อยหน่อยได้ไหม ปกติเขาจะเอาตัวน้อยขึ้นใช่ป่ะ เราเขียนใหม่ได้เป็นสามคูณสามคูณห้าแบบนี้ก็ได้ สลับที่การคูณ แล้วเราก็จะขอเปลี่ยนให้กลายเป็นเลขยกกำลัง เราจะได้เป็นสามยกกำลังสองนะทุกคน แล้วก็คูณกับอะไร คูณกับห้า เราได้คำตอบออกมาแล้วนะ นี่เรียบร้อยนะครับ มาดูต่อเนื่องกันเลยข้อที่สามนะครับ เลขสามสิบหก เลขสามสิบหกนะ เขียนเลย สามสิบหก อ่ะ เอาตัวเลขอะไรหาร เอาสามหารได้ไหม ได้ สามหารนะ สามหนึ่งสาม สามสองหก นะครับ หารต่อเลย เอาแม่สามต่อนะครับ สามสี่สิบสอง อ่ะ สี่ เอาสองหารใช่ป่ะ สองสองสี่ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เราต้องเอาตัวไหนมาคูณกัน สามคูณสามคูณสองคูณสองนะครับ อ่ะ เขียนเลยนะ สามสิบหก มันก็คือ สาม คูณสามคูณสองคูณสองนะครับ อ่ะ เขียนเรียงตัวเลขนะครับ เอาตัวน้อยขึ้นมาก่อนใช่ไหม ได้เป็นสองคูณสองคูณสามคูณสาม เปลี่ยนให้กลายเป็นเลขยกกำลังนะครับ ได้อะไร ได้เป็น สองยกกำลังสองใช่ไหม คูณกับสามยกกำลังสาม นี่ทำแบบนี้นะ มาดูข้อที่สี่ต่อ ข้อที่สี่ สองร้อยสิบนะ อ่ะ สองร้อยสิบ เขียนเลย สอง หนึ่ง ศูนย์ เอาแม่อะไรหารดี เอาแม่สองก่อนได้ไหม เพราะมันเป็นเลขคู่ใช่ปะ เอาแม่สองหาร สอง หนึ่ง สอง สองหารหนึ่งได้ไหม ไม่ได้ใส่ศูนย์ สองอะไร สองห้าสิบ ได้แบบนี้ออกมา หารต่อเลยทุกคน เอาแม่อะไรดี แม่ห้า มันลงท้ายด้วยห้า แม่ห้าน่าจะหารลงตัว ห้าสอง สิบ ใช่ปะ ห้าหนึ่งห้า อ่ะ ได้ยี่สิบเอ็ดแล้ว แม่อะไร แม่สามอะ สามอะไร สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด หยุดแล้วเพราะเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะใช่ไหม สองร้อยสิบ มันก็เกิดจากการเอาสองคูณห้าคูณสามคูณเจ็ดนะ อ่ะนักเรียนเขียนเลยนะครับ สอง หนึ่ง ศูนย์ มันก็คือการเอา สอง คูณ ห้า คูณ สาม คูณ เจ็ด แบบนี้นะอ่ะนักเรียนเรียงให้เป็นระเบียบนิดนึง สอง หนึ่ง ศูนย์ ก็คือเอาตัวน้อยขึ้นก่อนนะ เอา สอง คูณอะไร สอง คูณ สาม แล้วก็ไปคูณกับ ห้า สุดท้ายคูณกับ เจ็ด แบบนี้นะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุป keyword ที่สำคัญกันนะครับ ซึ่ง keyword ตรงนี้ครูอยากให้นักเรียนนะ ถ้าท่องได้นะ ท่องไปเลย เพราะเวลานักเรียนท่องมันไปแล้วเนี่ย แล้วเราไปทำแบบฝึกหัดบ่อยๆเนี่ย นักเรียนจะจำมันได้โดยอัตโนมัติ แล้วเราจะไม่ต้องท่องอีกต่อไปเลยนะ อ่ะโอเค มา มาเริ่มต้นกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ การหาตัวประกอบก็คือท่องสูตรคูณ แล้วก็ไล่หาตัวเลข keyword ที่ครูอยากให้นักเรียนจำก็คือ หาตัวประกอบนะครับ อ่ะ หาตัวประกอบนี่คือ keyword ของมัน ทำยังไงอ่ะ ท่องสูตรคูณ อ่ะ ถ้าหาตัวประกอบก็คือท่องสูตรคูณ อ่ะ อันนี้อันแรกนะ ผ่านนะ ถัดมาการหาจำนวนเฉพาะนะ ถ้าเรียนจำจำนวนเฉพาะได้ก็จะดีนะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้ นักเรียนก็ต้องหาตะแกรงเนี่ยมันร่อนจำนวนเฉพาะนะครับ นี่ตะแกรงร่อนนะครับ อ่า โอเค ตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ตัวประกอบเฉพาะก็คือหาตัวประกอบแล้วดูว่าตัวไหนที่มันเป็นจำนวนเฉพาะนะครับ อันนี้เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ไม่ได้ยากอะไร การแยกตัวประกอบ อ่ะ keyword ของการแยกตัวประกอบคืออะไร นี่แยกตัวประกอบนะครับ ถ้าพูดถึงการแยกตัวประกอบเนี่ยใช้การหารนะครับ แล้วก็ต้องเป็นการหารยาวด้วยนะครับ ต้องเป็นการหารยาวด้วยนะ อ่า สิ่งที่นักเรียนมักจะชอบสับสนกันนะครับ การหาตัวประกอบกับการแยกตัวประกอบสองคำนี้เป็นคำที่นักเรียนมักจะสับสนกันนะ หาตัวประกอบแล้วก็แยกตัวประกอบนะครับ แต่ให้เรียนจำไว้ว่าถ้าเป็นการหาตัวประกอบนะ ให้เรียนทำยังไงอะท่องสูตรคูณนะครับ แต่ถ้าเป็นการแยกตัวประกอบเนี่ยให้นักเรียนหารยาวนะ ครูฝากไอ้เจ้าการสรุปเนี้ยนะ ให้เรียนไปอ่านซ้ำๆไปดูซ้ำๆเพื่อให้ความรู้เนี่ยมันซึมเป็นตัวของเราเลยนะ